ม่านหมอก
ลมหนาวมาเยือน
เชียงใหม่แล้ว
เช้า
วันที่ สิบ
ห้า พฤศจิกาย
กันยายน สองพัน
น ห้าร้อยหกสิบสี่
บน
ถนนซุปเปอร์
ไฮเวย์
เชียงใหม่ลำม่านหมอก
ลำพูน ลมหนาว
หนาวได้มา
ปกคลุมพื้น
ที่บริเวณดังกล่าว
ขาว
ภู
ชี้ฟ้า
ดอยอิน
ถนนดอยอ่าง
ขางดอย
ดอยม่อนแจ่มยิน
ดีต้อนรับ
นักท่อง
เที่ยวจากทั่ว
ประเทศมา
มาเยือนลมหนาว ไนท์ซาฟารี
รีพืชสวน
สวนโลก
สวนไม้ดอก
ดอกลุงลน
ป้านก
เอียง
ไอเลิฟ
ฟลาเวอร์
แก่ง
เกิด
ม่อน
ดอยต่างๆรับ
ยินดีต้อน นักท่องเที่ยว
เที่ยวจาก
ทั่ว
ภูมิภาค
ของประ
ประเทศไทย
เข้ามาเยือน
ภาคเหนือเข้ามา
เยือนเชียงใหม่
ไหว้
พระธาตุดอยสุเทพ
วัด
ไหว้พระธาตุ
ดอยคำ
สู่ลมหนาว
หนาวของเชียงใหม่และภาค
เชียง ภาคเหนือ